Oh, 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 uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. ่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับอันนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วงเสือสุมกินอีกแล้วครับทุกคนอืมนอื่นเลยนะครับผมคลิปนี้ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับสําหรับคนที่รักกันนะครับผมรักในตัวพี่เสือรักในใจของพี่เสือนะครับทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์แค่หนึ่งไลค์นะครับ ทำให้พี่เสือมีกาลังใจมากๆเลยนะครับผมนะโอเคับทุกคนวันนี้ครับเราจะมาทําคลิปกินของดิบ24ชั่วโมงครับผมกินทุกทุกอย่างนะครับที่เป็นของดิบที่มีของดิบเป็นส่วนผสมนะครับ24ชั่วโมง24ชั่วโมงมี1วันถึงวันมี24ชั่วโมงโอเคเยสเซอร์โอเคก็ผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับคำเตือนนะครับน้องๆทุกคนนะครับของดิบนะครับก็คือของดิบมันไม่ได้มีผลดีต่อร่างกายเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้มันคือชาเลนจ์ครับทุกคนชาเลนจ์ที่พี่เสือต้องทำเม เกือบไปแล้วแล้วนะเกือบน้ำลายพุ่งแล้วอืมโอเคครับวันนี้ครับเราจะไปตามหาของดิบกันเมนูที่หนึ่งคือคืออะไร <c oughs> ยังไม่รู้เลยเมนูที่หนึ่งคืออะไรเมนูที่หคืออ๋อลาบเลือดปั่เราไปหาเมนูลาบดิบหรือว่าลาบเลือดนั่นเองครับทุกคนไปเราไปหากันเลยดีกว่าครับผมไป <c oughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาตามหาของดิบที่นี่กันครับผมไปเราลงไปหากันเลยดีกว่า ทุกคนนี่โอ้ยแดงแปดแดงแปดลาบเลือดนะครับผมถุงนี้นะครับใช้งบไปทั้งหมด80บาทครับไปเดี๋ยวเราไปเทลาบเลือดกันเลยดีกว่าทุกคนแซ่บกับพี่น้องเด้อมาทุกคนมีคนบอกว่าให้พี่เสือทำคลิปพูดอ,อีสาน24ชั่วโมงอีสานหนึ่งวันคือผมพูดได้ในบางคำนะครับแต่ไม่ได้แบบพูดคล่องนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เนาะเอ,อเดี๋ยวว่าผมฟังออกนะครับนี่ทุกคนพี่น้องเบิง้งมีฮีโอ้โหโอ้โหโอ้โ,อโอ โอ้โหทุกคนดูนี่โอ้ยนี่อือมาทุกคนมาเราจะไปลองกินกันเลยนะครับผมทุกคนโอ้ยทุกคนดูดิดูน้ำดิอือเราจะไปกินกันเลย อเคเฮ้ยอร่อยจริงอ่ะไม่มีความเับเอออร่อยมากเนี่ยถึงเขาเรียกว่าคนทําเป็นหูอร่อยจริงอือหือ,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 อพี่น้องแ่บครับมันมีความแบบอีสาแนแท้ๆนะครับผมแล้วก็มีความขมนะครับคือนี้เรียกว่าลาบขมนิดนึงนะอันนี้เป็ผักผักดิบนะครับนี่คือผักดิบนะครับไม่ได้ไปต้มนะครับไม่ได้ไปย่างไม่ได้ไปทอดครับนี่คือผักดิบสามารถกินได้นะครับคลิปนี้ไม่ผิดครับเปนบนนี้พี่น้องนี่นีจวดเลยนี่หือ โ oh, oh, oh. อ้ด er. ูครับนี <Well, ่อร่อยทุกคนแต่ว่าพี่เสือจะไม่กินหมดนี่นะครับเพราะว่าวันนี้เราทำเยอะเกินไปนะเพราะเราต้องกินอีกหลายเมนูครับทุกคนแต่แทบไม่ดีพี่น้องอืม กินน้ำก่อนน้ำกินได้นะน้ำไม่ได้ต้มน้ำดิบอ่าขออีกคำหนึ่เนี่ยผมทุกคนอือหึข่าบุง้งผักบุ้งดิบยังไม่ายทอดอือหึแซ่บโอเคครับเราไปตามหาเมนูที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมคิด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 ชาวชิบกิบดิบไม่ได้เคยกินไปแล้วไม่ไม่ใช่สิหมายถึงว่ากินกินเอ้ย,อยไปแล้วสมองมัน อ๋อกุ้งสดงั้นผมเอาเป็นตำกุ้งสดละวกันทุกคนไปเราไปตามหาตำกุ้งสดกันก็ผมไปอฮนมาแล้วทุกคนนี่คือตำกุ้งสดครับผมนี่ใช้ไป80บาทเหมือนเดิมนะครับผมคกนี้นะครับ80บาทนะครับไปตนตำกุ้งสดครับไปเราไปกินกันเลยดีกว่าทุกคนไปนี่ครับทุกคนนี่โอ้ oh my god นี่ทุกคนนี่คือกุ้งสดครับ ยะมะละกอมะละกอมะละกอดิบนะไม่ได้เอาไปทอดไม่ได้เอาไปต้มน,นะครับผมกินได้ครับของดิบเหมือนกันแซ่บครับพี่น้องอุ้ย,ยเผ็ดเผ็ดกุ้งดิบครับอุ้ยโอ้โวเฮ้ยเผ็ดลืมบอกว่าสาที่จอมเม็ดนี่ครับผักกาด ปากกาดดิบครับปากกาดดิบเราต้องกินผักนะครับทุกคนเราเกิดมาเป็นคนไทยนะครับเพื่อชาติไทยเราต้องกินผักเพื่อชาตินะครับกินลำไยช่วยชาตินี่ทุกคนกุ้งนะครับเนี่ยกุ้งดิบนะอืออือกุ้งพี่น้องครับวันี้อืออือขังอืออือ อีพออีแมวเอ้ยแบพักแสีบเนี่ยหลายคนอาจจะตลกผมพูดอีสานนะครับไปชั่งมันนะครับไม่เป็นไรผม, i mean I avatar, so ผมพูดด้วยสำนีสำนีคือเป็นภาษาไทยนะสำนีไม่ได้ออกคำแย่อะไรเงี้ยเสียบเสียบใครเป็นคนอีสานนะครับผมบวกหนึ่งกดไลค um ์กดแชร์นะโอเคทุกคนบวกเพจไม่ไหวแล้วเพจเพจโอ้โหโอ้ my god ฟันหล่อไม่เอาแน่อย่ามาโชว์เขาเลยฟันหล่อนะเราอะโอเคครับทุกคนเราจะไปเมนูที่3กันต่อเลยนะครับผมไปวันน okay, okay, right. okay, like, ี้โอ้วันนี้นะ่ยเขานั้นแน่นอนจะดจวดได้โอเคเมนูที่สามคือคืออะไรอ่ะเดี๋ยวคิดหน่อยคิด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 อืมอืมอืมคิดไม่ออกเดี๋ยวแตเขาให้คิดเนี่ยมาเก๊กหรอไปแล้วสมองมันอ๋อเรากินลาบดิบไปแล้วเราไปกินก้อยดิบดีกว่าครับทุกคนน่าไปเราไปตามหาก้อยดิบกันครับไป ป <hours> ังได้ไมาแล้วทุกคนนี่คือก้อยดิบนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเทก้อยดิบกันเลยมาไปทุกคนนี่ป้าบปาบโอ้ยอนี่ทุกคนเห็นไหมนี่คือลาบเป็นนี่คือก้อยนะครับผมนี่ ผมจะให้ดูนะครับก้อยดิบเนี่ยเขาจะสับนะครับสับละเอียดเลยนะครับนี่แล้วจะไม่มีน้ําเลือดนะนี่คือก้อยดิบนะครับจะสับละเอียดเลยนะครับนี่จะเป็นแบบแห้งๆนะครับผมสําหรับลาบที่ยังเหลือไว้อยู่นี่ลาบเนี่ยเขาจะเป็นชิ้นที่ใหญ่กว่าครับแล้วก็จะมีน้ําเลือดลงไปด้วยนะครับเออต่างกันอย่างนี้นะพี่น้องมาเราจะไปกินก้อยครับผมอันนี้ก้อยนะฮะก้อยดิบนะครับพี่น้องนี่ไปซิมเบิงซิมเบิงเดี๋ยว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 สำหรับเมนูที่3นี้นะครับใช้งบไปแปิบาทดี้วครับผมโอเคไป อือที่แตกก้อยนี่ออกเดียวเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวนำอร่อยอ่ะอือคืออร่อยก็คือบอกว่าอร่อยแม่อร่อยคือบอกแม่อร่อยครับผมผมอยู่แล้วผมไม่ได้มาโปรโมทเขาไม่ได้จ้างผมนะครับผักผักอืมอื แสบครับพี่น,อน้องนี่แหละอาหารอีสานนะครแต่ว่าทุกคนก็ไม่ควรไปกินเยอะนะครับกังนันกินทีก็ได้นะครับโอ้โอเผดเสียงเดียวผมทานเผ็ดไม่ค่อยได้มาทุกคนนี่ก้อ,อ,อยครับก้อยนี่สำห,หลับ โอเคทุกคนพอแล้วไมหเเผเผ็ดเผวันนี้เรากินเมนูดิบไป3เมนูแล้วครับทุกคนไปเราไปหาเมนูที่สี่เลยทุกคนไปอะไรล่ะคิดก่อนดิเออเมื่อวีสี่ครับคิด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 ไม่ออกแล้วอ่ะที่ผมชอบกินที่สุดโูผมลืมไปได้ยังไงเนี่ยทุกคนแซลมอนเอาคือแซลมอนดิบนะครับ อาจาอสาสอจะเป็นซาซิมิหรือว่าจะเป็นยำหรือว่าอะไรก็ได้นะครับทุกคนไปเราไปตามหาแซลมอนก,กันครับเมนูที่สีโอเคทุกคนตอนนี้เรามาตามหานะครับเมเจอหรือเปล่านะปนมาแล้วครับทุกคนซึ่งพี่เสือหาทั้งตลาดครับท,ทุกคน หาทั้งตลาดแล้วครับทุกคนซึ่งมันไม่มีแบบแซลมอนซาซูมิแบบแผ่นใหญ่ๆนะครับทุกคนเนี่ยนี่ครับนี่ที่เสือจะได้เป็นแบบนี้นี่ก็คือเป็นซูชิแซลมอนนะครับไปเดี๋ยวเราไปเอาแซลมอนออกมาเลยนะครับทุกคนนี่ครับทุกคนเมนูที่4นะครับใช้งบไปทั้งหมด50บาทก็คือชิ้นละ5บาทครับเป็นซูชิแซลมอนนะครับไปคืองั้นเรากินไปทั้งคู่นะเพราะเขาให้มาเป็นคู่นะอือพะออยู่นะครับผมกินแต่หน้ามปแล้วกันอือ อผมว่านะถ้าจะกินแซลมอนนะครับแบบเป็นซาซิมิผมว่าไปกินแซลมอนที่อ่มันเป็นชิ้นใหญ่ใหญ่อะเนื้อมันจะนุ่มนะครับผมนนั้นอนะอืมอืมโอเคทุกคนข้าวมันสุกไ้ยกินไม่ได้เป็าว์แถมไม่ถึงคำนะครทุกคนอื เดือดน,น้าใครเคยกินกับผมบ้างคอมเมนต์บ้างโอเคครับทุกคนเมนูที่4เราก็หมดลงไปแล้วครับต่อไปเราไปตามหาเมนูที่5้ากันครับแต่ว่าของดิบเหรอมันจะมีอะไรอีกเนี่ยทุกคนเอออ๋อกุ้งเต้นกุ้งเต้นนะครับแต่ว่าพี่เสือลองหาดูแล้วกุ้งเต้นเน่ะเออไม่มีนะครับนะเมื่อกี้ผมไปตลาดนะครับไม่มีนะครับพี่กุ้งเต้นในตลาดไม่มีนะครับโอ้ หอยนางรมหอยนางรมก็เขากินดิบเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปลาหาหอยนางรมกันครับกระแดนมาแล้วครับทุกคนนี่ก็คือหอยนางรมนะครับเมนูสุดท้ายนะครับเมนูที่5นี้เราใช้งบไปทั้งหมด5 0าบาทครับทุกคนนี่เห็นไหมเนี่ยม,มาแบบสดๆเลยครับทุกคนนี่ม,มาทุกคนเขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นกระเทียมนะครับมาเดี๋ยวเราลองไปกินดูนะแล้วก็จะมีผัก อันนี้แต่เพราะว่าพี่เสือกินไม่เป็นนะเนี่ยผักอะไรเนี่ยไม่รู้อะไรลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันเนี่ยทุกคนครันแน่อือหืออมอร่อยเฉยอือหือไข่ดังลมเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งกว่าน้ำมะพร้าวอีกนะอือหิ้งเผาอ,อร่อยอะ่ะอือหือทุกคนอือหือครับนะอือ สดมากหอยพริกไม่เผ็ดอ่ะเออผมกินได้อือหือไม่รู้ครับเขามีน้ำจิ้มซีฟูดมาให้ด้วยเดี๋ยวไปเสียลองดูนะนี่ทุกคนได้ได้ได้น้จิ้มซีฟูดก็ได้นะน้ซีฟูดเปรี้ยวสุโคย แดดเริ่มแยงตาทุกคนเคยจะกินแบบหอยนางรมนะครับจะมีกระเทียมนะครับแล้วก็จะมีหอยแล้วก็มีพริกเผา อร่อยอ่ะอมมุ้มากเป็นข่าวเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่เสือก็กินหมดแล้วนะครับผมใครที่ดูอยู่นะครับลองไปคอมเมนต์นะครับว่าพี่เสือกินตั้งแต่เมนูแรกจนมาถึงเมนูสุดท้ายเนี่ยหมดไปกี่บาทครับทุกคนใครตอบถูกคนแรกนะครับผม EP ต่อไปนะจะมีกิจกรรมแจกลิสต์แบรนด์พี่เสือมาแล้วครับมาแล้วครับลิสต์แบรนด์พี่เสือมาแล้วครับทั้งหมด200เส้นนะทุกคนเดี๋ยวจะมาทํากิจกรรมแจกกันนะครับเวลาดูคลิปต้องดูให้จบคลิปนะครับและจะได้รางวัลโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนขออตตัววไปปปถ่่่าาาายญเเพระ็ กินเนื <laughs> okay, ้อดิบไปเยอะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบาย